เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะคลิปนี้เราจะมาอัปเดตราคาสินค้าเกษตรนะคะซึ่งธ.ก.ส.คาดราคาสินค้าเกษตรเดือนพฤษภาคม 2565 เกือบทุกชนิดแนวโน้มขยับขึ้นมีปาล์มน้ำมันปรับตัวลดลงนะคะธ.ก.ส.นะคะโดยนายสมเกียรติกิมาวหารองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธ.ก.ส.เปิดเผยว่าศูนย์วิจัยและพัฒนานวัตกรรม ธ.ก.ส.คาดการราคาสินค้าเกษตรประจำเดือนพฤษภาคม 2565 และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะไปเริ่มกันที่สินค้าเกษตรมีแนวโน้มราคาปรับตัวสูงขึ้นนะคะได้แก่ข้าวเปลือกเจ้าความชื้น 15% ราคาอยู่ที่ 8,546 ถึง 8,719 บาทต่อตันเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ 1.08 ถึง 3.14 ข้าวเปลือกเจ้าหอมมะลินะคะราคาอยู่ที่ 11,904 ถึง 12,130 บาทต่อตันเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ 1.61 ถึง 3.55 เนื่องจากภาวะความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนทำให้ประเทศผู้นำเข้ามีความต้องการข้าวเพื่อความมั่นคงทางอาหารและใช้เป็นสินค้าทดแทนข้าวสาลีและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ประกอบกับค่าเงินบาทอ่อนตัวส่งผลให้ข้าวไทยสามารถแข่งขันกับคู่แข่งได้ไปต่อที่ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวราคาอยู่ที่ 8,793 ถึง 8,830 บาทต่อตันเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนนะคะร้อยละ 0.20 ถึง 0.62 เนื่องจากข้าวเหนียวนาปลังออกสู่ตลาดลดลงข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ราคาอยู่ที่ 9.62 ถึง 9.69 บาทต่อกิโลกรัมเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ 0.28 ถึง 1.06 เนื่องจากความต้องการใช้ผลิตอาหารสัตว์ยังคงเพิ่มขึ้นจากราคาวัตถุดิบอาหารสัตว์อื่นมีราคาสูงนะคะไปต่อที่น้ำตาลทรายดิบตลาดนิวยอร์กนะคะราคา 19.38 ถึง 16.60 เซนต์ต่อปอนด์หรือ 14.49 ถึง 14.66 บาทต่อกิโลกรัมเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ 0.21 ถึง 1.32 เนื่องจากแนวโน้มน้ำมันดิบที่สูงขึ้นส่งผลดีต่อราคาเอทานอลทำให้ผู้ประกอบการเพิ่มสัดส่วนการนำอ้อยไปผลิตเอทานอลประกอบกับการเริ่มเก็บเกี่ยวอ้อยบราซิลล่าช้าและการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในจีนส่งผลให้จีนชะลอการนำเข้าน้ำตาลทรายและผลผลิตน้ำตาลทรายจากอินเดียยางพาราแผ่นดิบชั้น 3 นะคะราคาอยู่ที่ 62.27 ถึง 63.34 บาทต่อกิโลกรัมเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ 2.61 ถึง 2.34 เนื่องจากราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจากความกังวลต่อมาตรการคว่ำบาตรของสหภาพยุโรป ส่งผลให้ความต้องการยางธรรมชาติทดแทนยางสงเคราะห์เพิ่มขึ้น และนโยบายภาครัฐในการส่งเสริมการใช้รถไฟฟ้า รวมถึงผลผลิตยางพาราในตลาดน้อย เพราะอยู่ในช่วงปิดกรีดยาง และพบปัญหาโรคใบร่วง ในแหล่งผลิตยางที่สำคัญของไทยนะคะ ไปต่อที่มันสำปะหลังนะคะ ราคาอยู่ที่ 2.40 ถึง 2.50 บาทต่อกิโลกรัม เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ 0.84 ถึง 5.04 เนื่องจากปริมาณผลผลิตออกสู่ตลาดลดลง ในขณะที่ความต้องการการใช้มันสำปะหลังในประเทศและส่งออกยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ประกอบกับความขัดแย้งรัสเซียยูเครนที่ยืดเยื้อทำให้ความต้องการใช้เพิ่มขึ้น ไปต่อกุ้งขาวแวนนาไมนะคะ ราคาอยู่ที่ 153.55 ถึง 155.51 บาทต่อกิโลกรัม เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ 1.02 ถึง 2.31 เนื่องจากภาวะต้นทุนอาหารสัตว์ปรับตัวสูงขึ้น ส่งผลให้เกษตรกรลดปริมาณการเลี้ยงกุ้งลง ขณะที่ความต้องการส่งออกเพิ่มขึ้น และการผ่อนคลายมาตรการโควิด ส่งผลดีต่อการบริโภคกุ้งในประเทศ หมูหรือสุกรราคาอยู่ที่ 93.43 ถึง 95.83 บาทต่อกิโลกรัม เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ 4.11 ถึง 6.78 นะคะ เนื่องจากต้นทุนการเลี้ยงเพิ่มสูงขึ้นจากปัจจัย ราคาวัตถุดิบอาหารสัตว์ และต้นทุนค่าขนส่ง ประกอบกับปัญหาสภาพอากาศร้อนทำให้สุกรเจริญเติบโตช้า ผลผลิตเนื้อหมูออกสู่ตลาดน้อยส่งผลให้ราคาเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะ และท้ายสุดโคเนื้อราคา 100 ถึง 105 บาทต่อกิโลกรัม เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ 0.32 ถึง 5.34 เนื่องจากมาตรการผ่อนคลาย การเดินทางเข้าประเทศของนักท่องเที่ยวต่างชาติ และการเฉลิมฉลองเทศกาลฮารีลายอนะคะ การถือศีลอดของชาวไทยมุสลิมทำให้ความต้องการบริโภคปรับตัวเพิ่มขึ้น 2 สินค้าเกษตรที่มีแนวโน้มปรับตัวลดลงนะคะ ก็ได้แก่ปาล์มน้ำมัน ราคา 9.63 ถึง 9.75 บาทต่อกิโลกรัม ลดลงจากเดือนก่อนร้อยละ 1.11 ถึง 2.33 เนื่องจากเป็นช่วงที่ผลผลิตปาล์มน้ำมันออกสู่ตลาด เป็นจำนวนมากในช่วงไตรมาส 2 นะคะ ก็คือเมษายนถึงมิถุนายน 65 อยู่ที่ 5.75 ล้านตันคิดเป็นร้อยละ 32.73 ของปริมาณผลผลิตทั้งหมดต่อปี นอกจากนี้ตามนโยบายรัฐบาลมีการปรับส่วนลดไบโอดีเซลจาก 7% เหลือ 5% ส่งผลให้สต็อกน้ำมันปาล์มดิบเพิ่มสูงขึ้น นี่คือธ.ก.ส.คาดราคาสินค้าเกษตรเดือนพฤษภาคม 2565 นะคะ เกือบทุกชนิดมีแนวโน้มขยับตัวขึ้นนะคะ